สวัสดีครับผมพี่น้องชาว Freedom นะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับแอดมินบิ๊กนะครับวันนี้จะมาตอบคำถามที่พบบ่อยเช่นเคยนะครับผมซึ่งเป็นคำถามที่สองนะครับคำถามก็คือ พี่ครับผมจะรับเงินจาก Freedom ได้อย่างไรนะสำหรับข้อนี้นะครับผม เอาไว้สำหรับคนที่เป็น partner กับเราแล้วนะฮะบางคนอาจจะยังไม่ได้เป็นก็ยังไม่ต้องทำนะครับผมสำหรับ Freedom เนี่ยจะจ่ายเงินผ่านทาง PayPal อย่างเดียวนะครับผมไม่ได้จ่ายผ่านบัญชีธนาคารทั่วไปนะฮะเราก็ต้องอันดับแรกเราต้องสมัคร PayPal ก่อนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้มีคลิปสอน PayPal แล้วนะฮะว่าสมัครยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description ในคลิปนี้นะฮะพอเราสมัครเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เข้ามาที่หน้า Freedom Dashboard ของตัวเองครับผมหน้านี้ฮะ หลังจากนั้นนะครับผมกดเข้าไปที่ประวัติส่วนตัวครับผมหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือโปรไฟล์นั่นเองนะพอกดเข้ามาเสร็จปั๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับให้ตรงมาที่นี่ครับอีเมล PayPal ครับผมเสร็จแล้วกดปุ่มตรงนี้ครับที่เป็นรูปดินสอครับที่มันเขียนว่าแก้ไขหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า edit นั่นเองนะก็กดเข้าไปครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลยครับผม อีเมล PayPal ของเรานะครับพอกดเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็กดบันทึกการแก้ไขนะฮะหลังจากนั้นนะเราก็จะได้รับเงินจาก Freedom ได้แล้วนะครับถ้าใครเนี่ยที่ที่เป็น partner กับเราแล้วเราไม่ได้ใส่นะครับ Freedom ก็จะจ่ายเงินมาให้เราไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าอีเมล PayPal ของเราอะอีเมลอะไรนะฮะก็อย่าเสียผลประโยชน์ในจุดนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคำถามที่พบบ่อยนะครับเป็นคลิปที่สามนะเดี๋ยวจะทำมาให้ดูเร็วๆนี้นะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ